Hej hej allihopa, välkomna till min kanal. วันนี้นะคะแอนจะมาพูดถึงคำว่ารักแรกพบในภาษาสวีดิชค่ะคำว่ารักแรกพบในภาษาสวีดิชนะคะ เราจะพูดว่า kärlek vid första ögonkastet. Kärlek vid första ögonkastet. คำว่า kärlek ตัวนี้นะคะ จะแปลว่าความรักค่ะ ส่วน vid första ก็หมายความว่าครั้งแรกค่ะ ส่วนคำว่า ögonkastet ก็จะหมายความว่าการเหลียวมองหรือว่าการมองนั่นเองค่ะ ในภาษาอังกฤษก็คือ glance นั่นเองค่ะ ถ้าจะแปลตรงตัวนะคะก็คือความรักครั้งแรกที่เหลียวมองนั่นเองค่ะ หรือถ้าเราจะพูดเป็นภาษาสวยๆ ก็คือรักแรกพบนั่นเองค่ะ ยกตัวอย่างประโยคนะคะ อย่างเช่นว่าถ้าเกิดว่าเราเนี่ยอยากจะบอกว่ามันก็กลายเป็นรักแรกพบเนี่ย เราก็จะพูดในภาษาสวีดิชว่า Det blev kärlek vid första ögonkastet. Det blev kärlek vid första ögonkastet ก็จะหมายความว่ามันก็กลายเป็นรักแรกพบนั่นเองค่ะ อีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ อย่างเช่นว่าถ้าเกิดว่าเราเนี่ยอยากจะถามเพื่อนของเราที่มีคู่ว่ามันเป็นรักแรกพบหรือเปล่าใช่ไหมคะ เราก็แค่พูดว่า kärlek vid första ögonkastet. Kärlek vid första ögonkastet ก็คือเราก็แค่ใส่เครื่องหมายคำถามไว้ท้ายคำนั่นเองค่ะ ในประเทศสวีเดนนะคะ จะมีรายการทีวีที่ชื่อว่า Gift vid första ögonkastet ก็จะหมายความว่าเมื่อเจอกันครั้งแรกเนี่ยก็แต่งงานเลยนั่นเองค่ะคำว่า gift ในที่นี้นะคะก็จะแปลว่าแต่งงานหรือว่า married นั่นเองค่ะ แต่ว่าอีกคำหนึ่งนะคะที่เป็นคำพ้องเสียงเนี่ยคำว่า gift ก็จะแปลว่ายาพิษเหมือนกันค่ะแอนคิดว่าเขาก็คงจะเหมือนแบบมีคล้ายๆกับ humor เนาะก็คือการแต่งงานก็เหมือนการถูกวางยาพิษอะไรประมาณนี้เหมือนกันนะคะ เหมือนถ้าเราจะพูดใช่ไหมว่าการแต่งงานก็คือยาพิษ ยาพิษก็คือการแต่งงานก็คือ gift a gift เราก็ใช้สลับกันนั่นเองค่ะ ก็คือการแต่งงานคือยาพิษ ยาพิษคือการแต่งงานค่ะ ส่วนคำว่า vid första ögonkastet ก็จะหมายความว่า at first sight หรือว่าครั้งแรกเจอนั่นเองค่ะ ถ้าใครอยากจะดูรายการนี้นะคะ Gift vid första ögonkastet แอนก็จะใส่ลิงก์ไว้ในใต้คลิปของแอนนะคะ สรุปง่ายๆนะคะคำว่ารักแรกพบในภาษาสวีดิชเนี่ย เราจะพูดว่า kärlek vid första ögonkastet. Kärlek vid första ögonkastet ก็จะแปลว่ารักแรกพบนั่นเองค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ แอนก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้แอนด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ Vi ses nästa gång. Hej då!